Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a
โอเค สวัสดีจ้าพี่น้อง เว้าแรงบ่ได้จ้า มื้อนี้เล็กมากินกาแฟจ้า มา มาข้างนอกมาตัดผม แล้วก็มากิน <laughs> โอเค ลุยค่ะ ตั้งอีกหม้อง บ้านนอกเข้ากรุงพี่น้อง
You, you, about you, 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 yeah. R three unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy. Feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but I not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was all over her. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dream.
โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวออกจากนี้เดี๋ยวสิพาไปร้านแขกกับพี่น้องไปหาซื้อปลาจ้ะ เดี๋ยวเลยสิพาไปไปย่างเลาะบ่รู้ว่าสิได้หยังร้านแขก โอเคจ้ะพี่น้องกินเสร็จแล้วไป ไปอ่าซื้อของอยู่อาหรับ ไปหาเบิ่งปลาจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปกันเลยค่ะ อิ่มท้องแล้ว <laughs> ย่างต้องย่างระวังจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันมันเป็นน้ำแข็ง มันเกาะเป็นน้ำแข็งแต่มันมื่นจ้ะ ย่างย่องเอา <laughs> จ้ะ อุ้ยแดดดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะ แดดดีมากเลย แต่ย่านลมจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ อืม แล้วพี่น้องเด็กสิพาย่างไปเลย โอ้ อ้าย ของบ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง And uh, fish.
Yeah, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night.
พี่น้องจ้าเบิ่งควันออก
Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light.
จ้ะ หนาวยืนอยู่แต่โดนๆพุ่นจ้าพี่น้อง
Salt and lime. Oh my, am I alright?
ควันออกปากเลยขนาดแดดเด้จ้ะ
Thanks for asking, doing just fine. Had to say that you're looking real nice. We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. Even harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you. About you.
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> กลับมาจากในเมืองแล้วไปไอ ไปซ่าอยู่กับอ่าอาราเบียฟอร์เมียนและเงียนจ้าพี่น้องไปยืนเรียงคิวทาบักโดนพี่น้องจ้าระบาดนี่ อ่าในในอาราเบียน่ะในในกรมแรงงานน่ะเขาเจ้าเขาเจ้ามีจำกัดบ่ให้เข้าไปเกินสิบคนนะจ้าพี่น้อง ต้องยืนทาต้องยืนทาอยู่ข้างนอกจ้ะยืนทาอยู่ข้างนอกพี่น้อง อากาศหนาวๆยืนสั่นบอกวอกวอกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ามื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ บ่ได้เข้าไปหาพี่น้องเลยจักไอ้มื้อมื้อนี้จักแล่นเฮ็ดหยังอยู่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวไอ้เล็กสิเข้าไปหาพี่น้องเด้อจ้ะมื้อนี้ก็ ไปกินข้าวพ่อใหญ่พาไปพาไปพาไปตัดผมจ้ะพี่น้องพาไปตัดผมแล้วก็ไปซื้อของจ้ะพี่น้อง ได้บักนัดมาจ้ะบักนัดก็ บ่เป็นตาดอกพี่น้องจ้ะ ไปได้หัวไชเท้ามื้อวานนี่ก็ซื้อมาจ้ะพี่น้อง เล็กก็เลยคิดว่าโดนๆเล็กไปเที่ยน่ะจ้ะ ไปเที่ยก็เลยได้น้ำผัดไทยจ้ะได้ผัดไทยน้ำผัดไทยมา จ้ะ ว่าจักมื้อหนึ่งเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่พ่อใหญ่กินจ้ะพี่น้องจ้ะจ้ะบักถั่ว จ้ะ อันนี้ก็ บักถั่วอิหยังก็ <laughs> ถั่วแปบบ่ <laughs> บ่แม่น อิหยังบ่กับขนมจีนจ้ะพี่น้อง ได้ขนมจีนมาสองห่อ ขนมจีน จ้ะ ไปซื้อมา สองห่อแล้วก็กับ พ่อใหญ่ไปซื้อน้ำปลามาให้ว่าน้ำปลาเธอสิเบิดแล้วเล็กใส่เล็กสิกินไอ้รสนี่ล่ะอ่ากินไอ้ตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่า อ่าปกติแล้วเล็กก็อยากกินของทิพรสแต่ว่าทิพรสนะมันต้องไปซื้อพุ่นจ้ะพี่น้อง เล็กไปซื้อแค่อยู่ไอ้อยู่ในเมืองเล็กเนี่ยมันก็เลยมีแต่แต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ก็กินไปเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ แล้วก็เล็กก็ไปได้ ไอ้ไอ้นี่มาจ้ะพี่น้องมันร่วมกัน แนวของแช่แข็งแหละจ้ะพี่น้องได้ไอ้เป็นอิหยังก็มีกุ้งมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็ กุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยจ้ะพี่น้องหอยแมงภู่นะจ้ะรวมมิตรจ้ะพี่น้องเล็กเล็กไปไปได้มาว่าสิเอามาไว้ทายำจ้ะพี่น้องเอามาไว้ทาเฮ็ดไอ้ ยำกิน เบิ่งพ่อใหญ่ไปได้ไอ้อันนี้มา เล็กก็เล็กก็บ่อยากอันนี้โอ้ยพี่น้องเบิ่งไอ้ผักซี่เล็กตะเลียโตนเลียโตนเหี่ยวแตบแสบอยู่ <laughs> เหี่ยวว่าซั่นแหมเล็กว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเล็กซื้อเม็ดมันมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเล็กสิเอามาเพาะจ้าสิเอามาเพาะ เดี๋ยวบ่รู้ว่ามันสิขึ้นบ่ขึ้นถามมาลุ้นกันจ้าพี่น้องไปซื้อเขาพี่น้องบ่สดระบาดนี่หากก็บ่มีตัดหากไปใส่บุอันแนวเฮามักเนาะเพราะว่าเพราะว่าหากมันเฮาเอาไว้ถ้าใส่ซุปก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ซุปหรือบ่งั้นก็ตำไว้ถ้าหมักกงหมักไก่เฮาเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าไปซื้อร้านนี้ยามใดบ่เคยได้หากจักเที่ยพี่น้องจ้ะ <laughs> กับเล็กไปได้บักพริกมาจ้ะพี่น้อง ไปได้บักพริกมาบักพริกก็บ่บ่ค่อยสดปานใดหรอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ ก็ไข่ไข่ไข่ก็เฮาไปซื้ออยู่อีกา อีกากับอ่าอีกากับคุบน่ะจ้ะพี่น้อง สามสี่เม็ดนี่แพงจ้ะแต่ว่าแต่ว่าเว้าถึงมันบ่สดมันก็โอเคโอเคก็เฮาไปซื้ออยู่ในห้างอยู่ ห้างตัวนั้นรู้สึกว่าแพงเบิ่งพี่น้องได้มาส่ำนี้ <laughs> ส่ำนี้ก็โอเคถือว่า ดีดีกว่าบ่ได้จ้ะพี่น้อง เล็กก็ไปได้มาม่าจ้ะพี่น้องได้มาม่า ได้มาม่าอันที่เผ็ดๆล่ะจ้ะพี่น้องที่เผ็ดๆน่ะเล็กว่าแซ่บดีจ้ะเดี๋ยวมื้อรุ่นเดี๋ยวเล็กพามากินมาม่าจ้ะพี่น้อง โอ้ยหาเล็กซื้อมาแค่สองอันนึงจ้ะบ่ได้ซื้อมาหลายจ้ะ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะเส้นก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อนี้เล็กก็มักอยู่พี่น้องจ้าเล็กไปได้ปลา ว่าซื่อๆไอ้เล็กเล็กบ่เคยได้กินปลาสดจักเที่ยจ้ะพี่น้องอ่าปลาสดกับไอ้พวกสดๆคือพี่ๆน้องๆเฮ็ดกินกันจ้ะพี่น้อง พี่ๆน้องๆอยู่เมืองไทยเฮาแล้วก็หรือหรือว่าอยู่ต่างแดนบางบางคนบางบางอ่าประเทศบางจังหวัดอาจสิมีอาจสิได้กินปลาสดเนาะจ้ะพี่น้องถึงถึงบ่สดแต่ก็ยังดีกว่าแช่แข็งจ้ะเล็กได้กินแต่แช่แข็งจ้ะพี่น้องอยู่นี่สิได้กินจั่งซี้พี่น้องเบิ่งมีแต่น้ำแข็ง จ้ะมีแต่น้ำแข็งอาญะเล็กไปได้ปลานิลมาสองโตจ้ะพี่น้อง อยากกินปลาปลาไอ้พวกปลาย่างปลา เมี่ยงปลาน่ะจ้ะพี่น้องก็เลยไปได้มาสองโต อ่าสองโตเล็กว่าสิเฮ็ดกินแต่บ่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดมื้อใดแต่เว้าถึง เล็กก็ก่อนก่อนสิกินเล็กก็ต้องเอาเอาไว้ให้มันให้มันเซาแข็งก่อนจ้ะพี่น้องเอาเอาไปแช่น้ำจ้ะน่าสิบ่ได้กินดอกจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ ไปได้มาสองโตจ้ะก็สิได้เอาใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้เย็นไว้บ่คือสิบ่ได้กินจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องอ่าเล็กเล็กก็ อ่าเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอาไว้ส่ำนี้มื้อนี้เล็กเล็กไปในเมืองไปหันไปนี่ไอ้ที่คลิปที่ว่าเล็กเฮ็ดแล้วมันอันนี้คอมเมนต์บ่ได้เล็กยังทันได้แก้ไขเลยจ้ะพี่น้องเล็กยังทันได้แก้ไขเลยเพราะว่าหนึ่ง อ่าพี่ๆน้องๆก็ไอ้แนะนำเล็กมาอยู่ว่าให้เขาไปหลังบ้านของ YouTube เนาะจ้ะไปหลังบ้านไปแก้ไขหลังบ้านแต่ว่าแต่ว่าเที่ยเล็กสิอันนี้ได้ทั้งทั้งหนึ่งมันมีแต่ภาษาเขาเล็กก็ย้านเอาไปจิ้มถูกบ่หันบ่นี่เดี๋ยวก็สิ ผิดพลาดไปนะจ๊ะพี่น้องเล็กก็ต้องค่อยๆจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปแก้ไขถ้าบ่แก้ไขหรือว่ามันผ่านไปแล้วห่าลางเที่ยเล็กก็สิปล่อยมันเลยไปเลยนะจ๊ะพี่น้องก็ อ่าคลิปคลิปคลิปหลังคลิปหน้าเล็กก็สิพยายามมือบ่บอนบ่ไปจิ้มจ้ะพี่น้องแต่ แต่ก็เล็กก็คิดว่าเล็กบ่ได้จิ้มแต่สงสัยมือมันสิไปถูกแล้วจ้ะพี่น้องก็โอเคเล็กเล็กก็ขอขอโทษหลายๆจ้ะพี่น้องผิดพลาดไปแล้วจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องอ่ะคลิปนี้เล็กเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจั่งใดก็พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอากาศบ่ว่าแต่อยู่เมืองไทยบ่ว่าแต่อยู่อ่าโซนต่างประเทศนะจ้ะพี่น้องพี่ๆน้องๆชาว YouTube เฮาก็ อ่า
It's midnight, we're going all night.
อิหยังก็ ล่ะ ขอให้ผ่านกฎ ไวๆจ้ะ
Can you pass a drink to get the vibe right?
ขอ ให้ผ่านกฎขอให้อ่า สร้างรายได้
Don't feel like having a Bud Light.
หลายๆเป็นกอบเป็นกำคือเล็ก
How's tequila with some salt and lime?
บอกทุกคลิปล่ะจ้ะพี่น้อง จ้าก็สู้ๆ กันไปจับมือไปนำกันจ้ะพี่น้อง
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
โอเค จ้ะบ๊ายบาย จ้ะไปแล้ว จ้ะ
Can I say that looking real nice? Pull up the chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I